แต่คือไม่บอก
ได้เวลาแล้วนะคะ นี่ก็อุ้ยตายแล้วจะบ่ายโมง ธรรมดาต้องเจาะตอนเที่ยง พอดีผู้ทำงานบ้านเพิ่งเสร็จนะคะ กลางวันนี้เอานิ้วกลางนะคะ หิวข้าวมากเดี๋ยวเจาะเสร็จปุ๊บก็จะกินข้าวละ มือไม้เริ่มสั่น เมื่อกี้มี เพื่อนในเฟซทักมานะคะว่าที่วัดบ้านขอนค่ะมีฉีดวัคซีน ปุ๊กก็ตั้งใจจะไปดูแต่ว่า มีเพื่อนอีกคนบอกว่าวันที่หกสิงหาทางอบจจะมีวัคซีน โมเดอร์นาหรืออะไรเนี่ย อยากให้ปูรอตัวนั้นมากกว่า แต่วันนี้ที่บ้านของเขาบอกมีแอสตรานะคะ แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะปุ๊กเขากำหนดฉีดวันที่หกสิงหา ก็เดี๋ยวรอแล้วกัน รอหกสิงหา เลือดเลือดออกดีมาก คิดว่าต่ำกว่าร้อยแหละ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง โป๊ะ เฮ้ เจ็ดสิบหกค่ะ เมื่อเช้าร้อยสี่สิบสาม ปุ๊กก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องลดเพราะว่าเรากินยาหลังอาหารไป ก็กินได้แล้วแหละเจ็ดสิบหก เสียเลือดวันละสองครั้ง
ไอ้ยังไม่นั่งรถ
หิวมากๆเลยอ่ะ อยากออกไปหาอะไรอร่อยๆกินอ่ะแต่ว่า เมื่อเช้ากินไข่ยัดไส้แล้วมันยังเหลืออยู่ ก็เสียดายเนอะต้องกินให้หมด เอ๊ะเมื่อกี้เจ็ดสิบเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ เจ็ดสิบหกสิ เมื่อวานเจาะหลังอาหารได้แปดสิบสองเพราะว่าปูโน้ตไว้วันนี้เจ็ดสิบหก เรียบร้อยโรงเรียนจีน เมื่อเช้าแม่มาก็ได้สอนแม่ไปแล้วว่าเจาะยังไง ทำยังไงพรุ่งนี้แกคงเจาะแหละ ขนาดอยู่กับปูปูเจาะให้ก็ไม่ได้จำเลย ตอนนี้น้องชายก็เอาห้องน้ำนะคะห้องเล็กทำเป็นห้องอบสมุนไพร พอดี แม่จะได้อบ หิวแล้ว เดี๋ยวจะซอยให้กระหน่ำ